ฮัลโหลครับ โทรจากมัธยมฮโยซานครับ มีซอมบี้โผล่มา และทุกคนก็กลายเป็นซอมบี้หมดเลย นี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ โดนนรกซอมบี้คลั่งไง
เหมือนที่เราเล่นกันตอนเด็กๆอะสินะ
พวกแกฆ่าคนตายเชียวนะ
ผู้ที่ชนะได้หมดทั้ง 6 เกม จะได้รับเงินรางวัลมหาศาล
แทนที่จะตายอย่างมนุษย์ ให้เขาอยู่รอดแบบสัตว์ประหลาดจะดีกว่า
มีคนเพิ่งตายนะ นี่ได้ยินหรือเปล่า แบบนี้มันไม่ถูกแล้วนะ
ต้องยอมรับเลยนะครับว่ายุคนี้เนี่ยประเทศที่ผลิตคอนเทนต์ด้านความบันเทิงที่มาแรงที่สุดในโลกนะครับต้องยกให้เกาหลีเขาเลยเนาะเพราะไม่ว่าจะเป็นแนวไหนๆนะครับก็สอบผ่านทุกแนว ซึ่งในปีที่แล้วนะครับก็ทำให้ทั่วโลกเนี่ยตะลึงไปกับ Squid Game ซีรีส์แนว Survival ที่สร้างความตื่นเต้นให้ตั้งแต่ฉากแรกยันฉากสุดท้าย โดยความสำเร็จของ Squid Game นะครับมีมากมายจนนับไม่ถ้วนเนาะ เช่นนะครับทำลายสถิติซีรีส์นะครับที่มีผู้ชมสูงสุดตลอดกาลของ Netflix โดยภายใน 1 เดือนนะครับมีผู้คนนะครับรับชมกว่า 132 ล้านคนทั่วโลก และทำรายได้นะครับมากกว่า 900 ล้านดอลลาร์นะครับจากต้นทุนเนี่ยเพียง 21.4 ล้านดอลลาร์เท่านั้น และยังเป็นซีรีส์อันดับหนึ่งของ Netflix ในปัจจุบันเป็นที่เรียบร้อย
เกาะทีมที่แข็งแกร่งเอาไว้ นั่นคือหนทางรอด
เกมเด็กๆกฎไม่ซับซ้อน
ฉันจะทำให้เราชนะเอง จะทำยังไง ก็ยอมทำทุกอย่างไง
แต่เมื่อไม่นานมานี้นะครับ Netflix นะครับก็ได้กลับมาฮือฮาอีกครั้งจากซีรีส์น้องใหม่มาแรงอย่าง All of Us Are Dead มัธยมซอมบี้นะครับโดยมีสถิติผู้ชมนะครับกว่า 124.79 ล้านชั่วโมง ในเวลาเพียง 3 วันครับผม โดยนะครับบอกเลยว่า All of Us Are Dead เนี่ยได้รับคำวิจารณ์ที่ดีอย่างล้นหลามนะครับบางคนเนี่ยถึงก็ต้องออกมาบอกว่าเป็นเรื่องราวซอมบี้ที่ดีที่สุดในรอบหลายปีที่เคยดูมา Netflix นะครับได้ชุบชีวิตใหม่ให้กับคอนเทนต์ประเภทซอมบี้ซึ่งผมบอกเลยว่าตามรอยรุ่นพี่อย่าง Squid Game เนี่ยแบบไม่ห่างกันเลยทีเดียว
ช่วยเราด้วยเถอะนะครับ เสียใจด้วยครับ ลูกกำลังรอผมอยู่
เร็วๆเข้าแรงกว่านี้ เร็วเข้ารีบเร็วเข้า
ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาทำการเปรียบเทียบกันว่า Squid Game และ All of Us Are Dead เนี่ยมีข้อเด่นและข้อด้อยเหมือนกันและต่างกันยังไง โดยเราจะทำการเก็บคะแนนแต่ละหัวข้อไปพร้อมๆกันเลย
มันก็เป็นแค่เกมเท่านั้นครับ
หัวข้อแรกเลยนะครับคือคำวิจารณ์จากนักวิจารณ์ครับผมบอกเลยว่าทั้งสองเรื่องนี้เนี่ยได้รับคำวิจารณ์ที่ดีเยี่ยมและถูกใจนักวิจารณ์ไปทั่วโลกพอได้เสนอเนื้อเรื่องที่แปลกใหม่นะครับโดยทั้งคู่เนี่ยให้อารมณ์กับคนดูที่เหมือนกันคือการเอาใจช่วยตัวละครเพราะถือว่าเป็นแนว survival ทั้งคู่เลยก็ว่าได้ อันนึงนะครับก็ต้องเอาตัวรอดจากเกมสุดโหดอีกอันนึงนะครับก็ต้องเอาตัวรอดจากซอมบี้ โดยหากอ้างอิงจากเว็บวิจารณ์หนังชั้นนำอย่าง Rotten Tomato นะครับ Squid Game เนี่ยจะได้คะแนนจากนักวิจารณ์ไป 94% ส่วน All of Us Are Dead นะครับจะได้คะแนนจากนักวิจารณ์ไป 83% และคะแนนจากคนดูนะครับ Squid Game นะครับจะได้ไป 83% และ All of Us Are Dead จะได้ไป 78% ซึ่งผมบอกเลยว่าทั้งคู่เนี่ยได้รับคำวิจารณ์ที่ดีมากๆ แต่หากวัดกันที่ตัวเลขนะครับตอนนี้เนาะ Squid Game นะครับจะได้ไปแล้ว 1 คะแนนครับผม
จับมือฉันไว้ ห้ามปล่อยเด็ดขาดเลยนะ มาแล้ว
ผู้เล่นที่ปฏิเสธไม่ร่วมแข่งขันจะต้องถูกกำจัด
หัวข้อที่2นะครับคือความลุ้นระทึกครับผมจะเห็นว่าซีรีส์ทั้งสองเนี่ยต่างพาให้เราลุ้นไปกับตัวละครมากๆเราต่างคิดว่าพวกเขาเนี่ยจะเอาตัวรอดในสถานการณ์ต่างๆได้ยังไงโดยหากเปรียบเทียบจริงๆแล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าใกล้เคียงกันมากไม่ว่าจะเป็นฉากที่ต้องเอาตัวรอดในแต่ละด่านของ Squid Game และฉากที่ต้องหนีและสู้กับซอมบี้ของ All of Us Are Dead บอกเลยว่าตัดสินใจยากมากจริงๆนะครับนะแต่ถ้าในมุมมองผมเนี่ยผมขอเลือก All of Us Are Dead ครับผมเพราะว่าผมประทับใจฉากนึงมากคือฉาก long take ในโรงอาหารเนี่ยคือมันดูวุ่นวายแล้วก็นักแสดงทุกคนเนี่ยดูมีความพร้อมและมืออาชีพในฉากนี้มากๆนะครับโดยผู้กำกับเนี่ยถึงก็ต้องออกมาบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่ท้าทายมากๆกับฉาก long take นี้เนาะเพราะว่าต้องใช้เวลาหลายวันในการซ้อมและถ่ายฉากนี้เพียงฉากเดียว ตอนนี้นะครับ All of Us Are Dead ตีตื้นมาแล้วอีก1คะแนนครับผม
ทั้งหมด มันก็เป็นแค่เกม ถ้าหากทุกท่านทำตามกฎก็จะสามารถเดินออกไปจากที่นี่ได้อย่างปลอดภัยครับ ไม่อนุญาตให้ผู้เล่นเลิกแข่งได้
หัวข้อที่3นะครับคือการใช้ตัวละครอย่างคุ้มค่าครับผมเราจะเห็นว่าหนังแนว Survivor เนี่ยต่างมีหลายๆตัวละครนะครับที่พวกเราเนี่ยอยากจะเอาใจช่วยว่าเขาจะรอดไปยังจุดสิ้นสุดหรือไม่หรือจะเป็นตัวละครนะครับที่พวกเราเกลียดนะครับอยากให้เขาตายเร็วๆเนาะซึ่งบอกเลยว่าทั้ง2บทบาทเนี่ยต่างมีเสน่ห์ในตัวโดยหากเทียบกับ Squid Game และ All of Us Are Dead เนี่ยในเรื่องตัวละครผมมองว่าก็ต่างมีเสน่ห์ที่แตกต่างกัน แต่ถ้าเทียบกันจริงๆแล้วนะครับผมขอเลือกไปที่ Squid Game ครับผมเพราะว่ามีการใส่ใจทั้งตัวละครหลักและตัวละครรองเนี่ยได้อย่างน่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นตัวเอกทั้ง 3 คนนะครับที่จะเอาตัวรอดจากเกม ตัวร้ายนะครับที่มีการวางแผนจะทำการต่างๆ แล้วก็ได้ปูไปที่จุดจบของแต่ละคนเนี่ยได้อย่างสมเหตุสมผล แต่ All of Us Are Dead นะครับกลับทำสู้ไม่ได้เนาะเห็นได้ชัดจากบทของแม่ชองซานนะครับเนื้อเรื่องเนี่ยมีการปูบทมาเลยว่าจะมาช่วยลูก มีการฉายให้เห็นเลยว่าต้องผ่านอะไรมาบ้าง แต่สุดท้ายนะครับก็ตัดจบกลายเป็นซอมบี้ซะงั้น หรือจะเป็นฉากของนายอนนะครับที่พยายามให้เราเห็นว่าเธอรอด และพยายามเนี่ยจะเอาอาหารไปช่วยเพื่อน แต่สุดท้ายก็โดนกวีนำกัดกลายเป็นซอมบี้ซะงั้น ผมเลยมองว่าส่วนนี้เนี่ยมันยังไม่สมเหตุสมผลสู้ Squid Game ได้นะครับแต้มนี้นะครับเลยยกให้ Squid Game ไปเลยครับผม
ดูที่ขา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  รู้นะ นายโดนเกาะขาไว้ไม่เห็นหรือไงเนี่ย ก็บอกว่ารู้แล้ว ก็ถีบลงไปสิเร็วๆเข้า ถีบอยู่นี่ไง ไอ้โง่นี่มันทำอะไรของมันวะ
หัวข้อที่4นะครับคือเสน่ห์ของตัวละครครับต้องยอมรับเลยว่าทั้งสองเรื่องเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลย ดูได้จากความโด่งดังของนักแสดงแต่ละคนที่เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเนาะแต่ทั้งสองเรื่องนะครับได้ถ่ายทอดรูปแบบของตัวละครได้ต่างกันอย่างสิ้นเชิง โดย Squid Game นะครับเล่าเรื่องราวผ่านตัวละครวัยทำงาน ที่ได้พบเจอกับปัญหาชีวิต แต่ All of Us Are Dead นะครับจะเล่าเรื่องราวผ่านเด็กมัธยมปลายกับปัญหาด้านความรักสไตล์วัยรุ่น ซึ่งด้านนี้นะครับผมจะขอเลือกไปทาง All of Us Are Dead ครับผมเพราะว่าไม่บ่อยครั้งนะครับที่เราจะเห็นเด็กวัยรุ่นเนี่ยต้องมาเอาตัวรอดในสถานการณ์ที่กดดันแบบนี้ ส่วนใหญ่นะครับเราจะคุ้นชินกับผู้ใหญ่ในหนังแนวนี้ซะมากกว่า ซึ่งพอ All of Us Are Dead นะครับมีการถ่ายทอดเรื่องราวผ่านตัวละครวัยรุ่นเนี่ยจึงทำให้เราเห็นสิ่งแปลกใหม่แล้วก็อยากเอาใจช่วยไปกับตัวละครเด็กๆมากขึ้นเนาะเอาจริงๆแล้วทุกคนก็คงจะรู้แหละว่าทำไมถึงเลือกอันนี้
You are my universe, and I just want to put you first. And you are my universe, and I.
จะเห็นว่าตอนนี้นะครับทั้งสองนะครับมีคะแนนที่เท่ากันครับผมเมื่อพูดถึงข้อดีข้อเสียแล้วเนี่ยแล้วมาเปรียบเทียบกันเนี่ยบอกเลยว่ายากจริงๆเอาเป็นว่าผมจะไม่สรุปละกันว่าไหนดีกว่าไหนเพราะว่าทั้งสองเนี่ยต่างมีจุดเด่นและจุดด้อยที่ต่างกันผมเลยจะเสนอหัวข้อที่5คือความชอบส่วนตัวครับผมเป็นกันไหมครับถึงแม้ว่าจะมีเหตุผลมา108 1,009อธิบายนู่นนี่นั่นแต่ความชอบก็คือความชอบไม่สามารถอธิบายมาเป็นคำพูดได้งั้นใครชอบอันไหนนะครับก็คอมเมนต์บอกเราได้เลยคุณจะเป็นคนตัดสินครับผม
โทษครับ เงินรางวัลที่ได้คือเท่าไหร่ล่ะครับ
เพื่อความยุติธรรม
เราจะตายกันหมด
แต่ฉันไม่มีอะไรที่ต้อง ฉันไม่กลัวนายสักนิด
โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับใครคิดเห็นยังไงนะครับหรืออยากให้ผมทำคลิปอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเราได้เลยเนาะก่อนจากกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
사랑해주셔서 너무너무 감사하고
진짜 너무 감사드려요.
정말 너무 몸둘 바를 모르겠고
진심으로 감사합니다. 그리고
작품에 참여할 수 있게 돼서 너무나 큰 영광이었고
저 또한 하루하루가 정말 꿈같이 행복합니다.
오징어 게임을 만들어주신 많은 모든 분들에 대한 감사함, 그리고 사랑을 주시는 많은 팬분들에 대한 감사함 잊지 않고 매일매일 열심히 살아가 보도록 하겠습니다. 저희는 그럼 Netflix에서 또 만나요.
See you on Netflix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 .
안녕.
지금 우리 학교는이 궁금하시다면 지금 바로 Netflix에서 시청하세요.
See you on Netflix.
나에게 허락되지 않은 하나가 있죠. 가질 수도 없는 사랑 그대인 걸 잘 알아요. 알아요. 하늘이 세상.